ฮาย ทักทายจ้าทุกคน มาต่อ อี พี สองจ้า หลังจากเฮาหากับปูหินได้พอสมควรแล้ว เฮาก็จะพากันเมือจ้า แต่ว่าเอาภาพบรรยากาศยามแลงๆ อยู่อันแคมตะพังน้ำของมาฝากทุกคนเนาะ แบบคือบรรยากาศดีแฮงทุกคน วิวงามๆ แบบเห็นแล้วแบบธรรมชาติบ้านเฮาหั้นนะทุกคน ถ้าเมื่อยๆ ลงมาแคมของมาพักกายพักใจ แบบนั่งชมวิวตอนตะเว็นตกภู โคตรดีเลยทุกคนเอ้ย ภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยทุกคน แต่ว่าตอนลงมาน่ะก็ม่วนอยู่เนาะ ตอนมาหาน่ะม่วนอยู่ แต่ว่าบอกเลยตอนขึ้นเมือนี่ทุกคนเมื่อยกว่า ม่วนกว่าอีก นี่ก็ยังแบบว่ายังพากันแวะทักทายแวะหาอยู่เนาะ ยังแวะเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็พะคือว่าแหละ ภาพบรรยากาศยามแลงๆ อากาศก็เย็นๆ หั้นนะทุกคน แบบอยู่แคมน้ำเนาะ ภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยจ้า ตอนลงมาเมื่อยแล้ว ตอนขึ้นเมื่อยกว่าจ้าทุกคน อยากให้เห็นสภาพแบบนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นพวกอันพืชที่ประชาชนเขาปลูกอยู่แคมท่าเนาะ ต้นมันแก้ว มัน เขาเอิ้นว่ามันแก้ว มัน มันอิฐอิหยังประมาณนี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นจั่งใดเนาะ เฮาเอิ้นมันแก้ว มาขึ้นมาฮอดตะพังก็พ้อหมากไม้สุดแปลกทุกคน หมากไม้เกิดตามธรรมชาติ ทุกคนไผฮู้แน่ว่าหมากอีหยังแน่อันนี้ แต่ว่าแซ่บแฮงทุกคน เดี๋ยวเฮาจะพากันมาขึ้นเบิ่งเนาะว่าหมากไม้สุดแปลกของเฮาคือหมากอีหยัง นี่ก็จะเป็นอัน ขึ้นเอาจ้า เพราะว่าต้นไม้ ต้นมันเกิดเองเลยทุกคน เกิดตามธรรมชาติเลย เพราะว่าบ่มีไผมาปลูก บ่มีไผมา แต่ว่าเฮาเอิ้นต้นหมากหยังเกาะ ต้นหมากน้ำนม แต่เฮาก็บ่ฮู้ทุกคนสิเอิ้นหมากหยังเนาะ อันนี้ก็มีคนขึ้นอยู่เทิงเนาะ เป็นอ้าย อ้ายขึ้น แล้วลาวก็สิถิ่มลงมา เฮาก็จะใช้เสื่อฮับเอาเนาะทุกคน เพราะว่าถ้าถิ่มลงพื้นแล้วมันจะแตกเนาะ ฮับก็สิประมาณนี้เลย <laughs> ทั้งฮับทั้งหัวทุกคนเอ้ย อยากให้เห็นสภาพ อันคนดึกก็บ่เบิ่งคนฮับเลย แบบดึกลงมาแบบดึกเอาดึกเอา บ่คิดเห็นสภาพคนฮับ ดึกแล้วก็เก็บเมี้ยนอันปงไว้อยู่อันพื้นเนาะ ปงไปปงมาเหยียบเองเนาะทุกคน โอ้ย เหยียบแบบ <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นสภาพบรรยากาศ ตอนฮับม่วนแฮง สภาพประมาณนี้เลยทุกคน <laughs> เหยียบมุ่นนำก็มี ปงลงพื้นแล้วก็ทั้งอันบ่ได้ระวัง แล้วก็พากันเหยียบลงมาบักงามๆ หนึ่ง แล้วก็พากันเหยียบเฉยเลย โอ้ย <laughs> ให้ทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ สิประมาณนี้เลยจ้า ผู้คนขึ้นน่ะอยู่ปลายพู้นเด้ทุกคน บักสูงๆ หนึ่ง สูงแฮง แบบหมากไม้อันนี้มันอยู่เทิงๆ สูงแฮง แต่ว่าหมากมันงามๆ ทุกคนเลย ถ้าจักหน่อยสิพาทุกคนไปเบิ่ง พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในการเอาเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันจ้า
นี่จะหัวกูหรือไง สุกอยู่ สุกเบิด
มา โยนลงมา เล่นเอาไว้ พอแล้วลงมามามา พอแล้วพอแล้วไปไป
โอ้ยเอาเลย เอามันได้อีนั่น
เออ มันชุกเพื่อจะลงมา
มาบ่มา คุณน่าเบื่อนะ
พอแล้วพอแล้วลงมา ลงมาลงมา
กินช้า
มาบุ่ม
มันเน่าจัง
เต็มตีนนี่ดอกน้ำเลย หมักน้ำนม
อืมขอแค่อ่ะ
อืม
หาปลาผ่อนมาไง
อืม มึงรู้บ่ว่าอยู่เนาะไปหาเราเบิดหมากไอ้มีไปหาหลักเบิดเนาะ อืมใช่วะ
กินเพียงมันแหละ
กินนวลไหม
กินยางไหม
กูสิได้ไปชงมึงตลอดได้ฉันว่าอุ่นเนาะ อืมมึงก่อนกูได้เนาะ เขาคือบ่ใหญ่กูมาวะ